สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการคชสีห์ช่วยด้วย โดยภายใต้สำนักข่าวคชสีห์นิวครับวันนี้เราได้ร้องเรียนจากพี่น้องซอยกลับใจ หรือซอยปู่เจ้าสมิงพราย 19 ฮะ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับมุ่งหน้าไปท่าน้ำพระประแดง ฝั่งซ้ายมือมุ่งหน้าไปถนนสุขุมวิทครับมีปัญหาการเข้าออกนะครับนี่ฮะดูตามภาพนะครับ เข้าออกกันลำบากฮะเพราะว่า รถที่จะมุ่งหน้าพระประแดงนะครับ ขึ้นสะพานมา นี่ฮะตามภาพครับแล้วรถที่จะออกที่จะเลี้ยวขวาเนี่ยเข้าปู่เจ้าสมิงพรายมุ่งหน้าสุขุมวิท ลำบากฮะ วันนี้คชสีห์ช่วยด้วยก็เลยมาลงพื้นที่ดูเรื่องจริง ๆ เลยนะว่าที่ร้องเรียนมาดูภาพท่านผู้ชมดูภาพนะครับ คือรถทางตรงก็เบรกกันตัวโก่งรถจะเลี้ยวขวาก็ต้องใช้ความระมัดระวัง จากสถิติเหตุการณ์นี้นะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่บ่อยครั้ง นะในเขต ถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะฝากวิงวอนไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการขอให้ท่านส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหา เรื่องนี้หน่อย นะครับ วันนี้ทีมงานคชสีห์ช่วยด้วยนะครับ เราก็ลงพื้นที่กันสดๆนี่ฮะดูจากภาพไปนะครับว่า มันอันตรายจริงๆนะท่านผู้ชม รถทางตรงฮะผมเข้าใจฮะเมื่อเทคขึ้นมาแล้วนะครับด้านนู้นเป็นสะพานนะครับ ด้านนี้เป็นทางลงนะครับ แล้วรถจะเลี้ยวออกขวาดูภาพครับ มันต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากฮะตามภาพนี้ครับ อันนี้ก็ วันนี้ทีมงานคชสีห์ช่วยด้วยก็มาลงพื้นที่นะครับ เราก็ มาเก็บบรรยากาศกันสดๆซึ่งเทปนี้ก็จะส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ วันนี้ก็ทีมงานคชสีห์นิวก็ ขออนุญาตเก็บภาพไว้คร่าวๆก่อนครับ